อันนี้เป็น Wildtrak 3.2 นะครับ มีอุด EGR นะครับผม มีเข้าโดมไอดียังสะอาดอยู่ก็เลยยังไม่ต้องล้าง แล้วก็ remap ปิดระบบ พร้อมจูนเรื่องการต่อเกียร์ พี่วิ่งขึ้นสะพานสูงนู่นเลยนะครับของสามนู่น คันเร่งเป็นไงครับ
เบาขึ้นครับ
คุมยากไหมครับ
ไม่ยากครับพอดีครับ
กำลังดีนะ เพราะว่าแล้วแต่บุคคลบางคนจะชอบขับแบบ กดคันเร่งแบบเก่งๆเท้าลงไปหน่อยกดลึกจะกลายเป็นคุมยากเลยไวเกินอะไรอย่างนี้ครับผม
อันนี้พอดีไม่ไวครับ
นี่ครับมันจะใช้รอบต่ำๆพี่สังเกตดู เพราะนี้มันก็อยู่ น่าจะอยู่เกียร์6ละ80 1,400 1,500
ใช่เกียร์หก 1,500
ครับผม ถ้าเราเติมเบาๆมันก็ยังพอมีกำลัง ครับผม แล้วก็ปัญหาที่เจอคือบนเนิน เวลาเราจะแซงจะอะไรพวกนี้เนาะ กลางเนินอะไรอย่างเงี้ยมันจะ เหมือนแบบ เหมือนคันเร่งหายอ่ะ เพราะว่าเหมือนเกียร์มันกำลังหาอยู่แล้วมันหาไม่เจอหาช้าอะไรประมาณนี้พี่ลองปล่อยคันเร่งเลย ปล่อยเลยแล้วลองเติมดูครับไม่ต้องแรงมาก นี่ครับมันมาได้ตามสั่งเลยนะ
มาเลย
ครับผม feel อันนี้ feel โบเทอร์โบไม่เพิ่ม boost เดิม ลองหาจังหวะแซงหาอะไรดูพี่ลองเติมแซงดู พอได้ไหมครับ
ได้ครับ
ใช้คันเร่งน้อยมากเลยนะ
ร้อยแตะนิดเดียว 120เลย
ครับ ครับผม มาไวด้วย หลังร้อยไปแล้วมันจะยิ่งไวขึ้นกว่าเดิมเพราะของเดิมมันก็ไวอยู่แล้วเนาะ 3.2 หลังร้อยไปแล้วผมจะเติมเพิ่มขึ้นไปให้มันแบบขับสนุกขึ้นเร่งแซงได้แบบ สนุกสนุกขึ้นครับผม โอเคส่งงานครับ